ให้มันได้แบบนี้สิ ไม่จำกัดเวลาสามเจ็ดเก้า
สาม
เอง น้ำ refill ด้วยนะรับรองมาแล้วไม่ผิดหวังกับ
รับ
Tonsak Corner เดอะอันยองบาร์บีคิวบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีที่นั่งสบายๆ
บุฟ
และสั่งผ่านเมนูที่หน้าจอของกินเล่นก็มีให้เลือกเยอะเครื่องเคียงก็หลากหลายนี้ดีจริงสำหรับคนที่สูงวัยอายุ
ของ เครื่อง อัน
หกสิบห้า ปีขึ้นไป เหลือแค่ สองห้าเก้าเด็กสูงไม่ถึง
และเด็ก
หนึ่งร้อย เซนติเมตรสามารถเดินเข้าร้านได้เลยกันแบบไม่อั้นทั้งเนื้อหมูแบบชิ้นใหญ่ซอสเป็นอย่างดีทำให้เนื้อนุ่มมากใครชอบกินแบบหมูสามชั้นก็มีนะหมักซอสเกาหลีแบบหอมสุดๆ
ก็ อิ่ม หมัก ส่วน หมัก
จนเข้าเนื้อใช้กรรไกรตัดทีเดียวค่ะถ้ากินคู่กับผักสดและกิมจินะ
และ
ฟินแบบสุดๆไปเลยถ้าใครมากินในช่วงเดือนตุลามีโปรโมชั่นใหม่สามารถสั่งเนื้อได้แบบไม่อั้นย่างแบบฉ่ำๆชอบกินแบบนั้นหนาร้านนี้ก็ทำแบบนุ่มสุดๆไปเลยเพียงแต่เนื้อหมูเนื้อวัวนะ
และ สามารถ หรือใคร ไม่
เนื้อไก่ที่นี่ก็นุ่มด้วยไปแล้วรู้สึกว่ากระทะเริ่มดำสามารถเปลี่ยนใหม่ได้ตลอดเวลาอันยองบาร์บีคิวเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงห้าทุ่มบอกว่าร้านนี้ซอสอร่อยมากทั้งซอสซัมจังโคชูจังรสชาติอร่อยในสไตล์เกาหลีไม่หมดยังมีซอสคันจังจิ้มซีฟู้ดแสนอร่อยด้วยอ๋อลืมบอกไปถ้ามาสองคนขึ้นไปไม่จำกัดเวลาค่ะ
ย่าง เดอะ ของ ซอส รส ยัง และน้ำ อ๋อ
แต่ถ้ามาหนึ่งคนขอจำกัดเวลาอยู่ที่ เก้าสิบ นาทีนะส่วนเด็กที่มีความสูง
ส่วน
หนึ่งร้อยเอ็ด จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ทางร้านคิดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะแล้วก่อนกลับอย่าลืมเลือกไปตักไอศครีมมีถึง
อิ่ม
สิบสอง รสชาติใจไม่ได้ที่ร้านเดอะอันยองบาร์บีคิวแวะเลยอร่อย
ตาม